คือคอเราอ่ะมันเป็นแบบมันเริ่มมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นริ้วรอยดูเป็นแบบป้องๆมันก็เลยดูแบบเอะรู้แล้วว่าเราแอบโกงอายุอยู่อะไรเงี้ยคืออย่างหน้านะมันก็แบบมีการทำหัตถการดูแลเลเซอร์อะไรต่างๆได้แต่คอแบบน้อยมากเลยนะที่แบบจะมีวิธีบำรุงปกติเวลาเราทาครีมเงี้ยทาครีมแต่หน้าใช่ไหมเราแบบไม่ได้สนใจคอเลย สวัสดีครับ ชื่อติ๊กพงษ์พันธ์บุตรคำนะครับ ตอนนี้ทำอาชีพผู้จัดการนักแสดงครับ วันนี้หล่อจริงๆอ่ะ มันเป็นแบบความกังวลส่วนตัวเนาะ คือหน้ามันอ่ะก็ยังสามารถพยุงให้มันดูเด็กได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันแบบทำไงก็ไม่ได้อ่ะ คือนี่บริเวณคอเลย คือคอเราอ่ะมันเป็นแบบมันเริ่มมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นริ้วรอยอ่ะ ดูเป็นแบบป้องๆ มันก็เลยดูแบบรู้แล้วว่าเราแอบโกงอายุอยู่อะไรเงี้ย คืออย่างหน้านะมันก็แบบมีการทำหัตถการดูแลเลเซอร์อะไรต่างๆ ได้แต่คอแบบน้อยมากเลยนะที่แบบจะมีวิธีบำรุง ปกติเวลาเราทาครีมเงี้ย ทาครีมแต่หน้าใช่ไหมเราแบบไม่ได้สนใจคอเลย พอมันส่องกระจกอ่ะมันพอมันเริ่มแบบเหี่ยวเป็นเป็นเส้นแบบเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วก็เลยมีคนแนะนำว่าให้มาที่ The Face Aesthetic ครับหลังจากที่ไปปรึกษากับคุณหมอครับคุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำตัว Botox คอซึ่งตอนแรกติ๊กแบบตกใจมากก็แบบเพิ่งรู้แบบคอมันฉีดโบท็อกได้ด้วยหรอเพราะปกติเราฉีดกันก็คือแบบฉีดบริเวณหน้าเนาะยกกระชับริ้วรอยต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เป็นคลินิกที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องการโบท็อกคอมากๆเป็นที่แรกด้วยซ้ำมั้งที่ติ๊กเห็นว่าเอ้ยมีโบท็อกคอด้วยอะไรแบบนี้ครับ ครับก็เมื่อกี้ก็คุณหมอฉีดเสร็จไปแล้วนะครับคุณหมอมือเบามากไม่เจ็บเลยนะครับผมก็ตะกี้จริงๆก็เขามีให้แปะยาชาด้วยแต่เราบอกว่าไม่เป็นไรประคบเย็นก็ได้ครับผมก็สบายมากเลยครับผม ไม่เจ็บเลย อู้สะดวกมากเลยเพราะมันติดรถไฟฟ้าสบายมากก็คือลงรถไฟฟ้าปุ๊บเราก็ขึ้นมาชั้นเจ็ดก็เจอคลินิกเลยครับบรรยากาศแบบสวยงามมากดูแบบสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยครับคุณหมอก็แบบใจดีมากครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเส้นคอหรือแบบคอดูเหี่ยวย่นอะไรเงี้ยก็อยากจะให้มาลองโบท็อกคอที่นี่ดูเพราะว่าที่นี่เขาแบบเชี่ยวชาญจริงๆแล้วก็เขาให้คำแนะนำที่ที่ดีมากๆแล้วก็เห็นผลจริงที่นี่ก่อนที่เขาจะฉีดเนี่ยเขาจะให้เราดูเลยว่าเขาว่าเอาตัวไหนมาให้เราฉีดแล้วก็มีใบรับรองยืนยันว่าเป็นของแท้แน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณหมอที่เนี่ยมีประสบการณ์ยาวนานมาถึงสิบสี่ปีเลยครับก็เลยแบบมั่นใจสุดๆเลยว่าแบบเฮ้ยมันปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับใครที่มีปัญหาริ้วรอยบริเวณคอหรือคอเป็นป้องๆแบบติ๊กนะครับแล้วก็หรือมีปัญหาอื่นๆเนี่ยก็สามารถมาปรึกษากับคุณหมอได้ที่ The Face Aesthetic เลยนะครับผมรับประกันว่าที่นี่แบบเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นมือหนึ่งจริงๆครับผม